กระทรวงสาธารณสุขเปิดตัวแพลตฟอร์มอนามัยไอโอดีนตั้งเป้าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขับเคลื่อนชุมชนหมู่บ้านไอโอดีนทั่วไทย ล่าสุดค่ะกระทรวงสาธารณสุขค่ะจัดงานวันไอโอดีนแห่งชาติค่ะซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนของทุกปี ภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการเปิดงานค่ะพร้อมกันนี้ค่ะยังได้เปิดตัวแพลตฟอร์มอนามัยไอโอดีนค่ะโดยมีนโยบายให้หมู่บ้านชุมชนทั่วประเทศไทยเป็นชุมชนหมู่บ้านไอโอดีนค่ะภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยขับเคลื่อนผ่านแพลตฟอร์มอนามัยไอโอดีนตามแผนปฏิบัติการด้านการควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนแห่งชาติระยะที่หนึ่งเพื่อให้ชุมชนค่ะสามารถประเมินตนเองได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นทำให้รู้ว่าพื้นที่ใดเสี่ยงต่อการขาดสารไอโอดีนซึ่งในปัจจุบันค่ะพบว่ากลุ่มเด็กปฐมวัยค่ะเด็กวัยเรียนและผู้สูงอายุค่ะได้รับสารไอโอดีนเพียงพอสำหรับในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ค่ะแม้ว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะแต่ยังพบพื้นที่ขาดสารไอโอดีนอยู่ ยี่สิบหก จังหวัดค่ะโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนความครอบคลุมการใช้เกลือเสริมไอโอดีนในครัวเรือนค่ะพบเพียงร้อยละ แปดสิบจุดสอง ซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานของ ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะขณะนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุขค่ะกำหนดให้เกลือบริโภคทุกชนิดรวมทั้งเกลือที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารค่ะต้องเป็นเกลือเสริมไอโอดีนโดยต้องมีไอโอดีน ยี่สิบถึงสี่สิบ มิลลิกรัมต่อเกลือ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะเพื่อให้ประชาชนค่ะได้รับไอโอดีนในปริมาณที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
ก็ทุกปีนะครับเป็นวันนี้เป็นวันไอโอดีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราก็จะขับเคลื่อนที่จะให้คนทุกวัยให้ได้รับไอโอดีนนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายที่สำคัญก็คืออยากให้ทุกเพศทุกวัยให้ได้รับไอโอดีนซึ่ง จะทำให้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับก็จะได้รับประโยชน์ในการที่จะมี ไอ คิว ที่ดีขึ้นนะครับการ มีสมองที่ปราดเปรื่องนะครับส่วนของคนทำงานก็จะต้อง พอได้รับไอโอดีนก็ทำให้มีเขาเรียกมีความ ขยันนะครับมีความกระฉับกระเฉง นะครับในส่วนในส่วนทุกเพศทุกวัยจะมีประโยชน์จากสารไอโอดีนทั้งหมด การขับเคลื่อนปีนี้สำคัญก็คือเราจะมีแพลตฟอร์มสำคัญในการที่จะให้รู้ถึงข้อมูลที่เราจะเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารชุมชนต่างๆที่ ทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปถึงข้อมูลเหล่านี้นะครับก็จะได้ทราบว่าจะเข้าถึง สารไอโอดีนหรือเกลือไอโอดีนได้โดย setting ต่างๆได้อย่างไรนะครับแล้วก็ ในขณะที่ อยู่ในสถานการณ์โควิดกรมอนามัยก็เดินหน้าขับเคลื่อนงานปกตินะครับซึ่งหยุดไม่ได้ในการที่จะส่งเสริมสุขภาพให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีซึ่งวันนี้ก็เป็นงานหนึ่งก็คืองานไอโอดีนนะครับซึ่งมี เรื่องที่ต้องขับเคลื่อนตามบริบทของ การใช้ชีวิตของคนในวัยปัจจุบันก็คือแพลตฟอร์มที่จะต้องมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะเข้าถึงไอโอดีนนะครับและก็การร่วมมือจากภาคีเครือข่ายนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นชุมชนร้านอาหาร ที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน เราต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนยังไม่ได้ให้ความสำคัญตัวเองในเรื่องนี้เท่าที่ควรก็เป็นหน้าที่ของกรมอนามัยและกระทรวงสาธารณสุขกับภาคีเครือข่าย ที่จะต้องทำให้คนได้พยายาม และก็ได้รับรู้ถึงข้อมูลว่าเขาเป็นประโยชน์ยังไง เขาจะได้เข้าถึง เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องระยะยาวนะครับ คนอาจจะมองข้าม เราก็ต้องให้ข้อมูลให้เขาได้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์กับเขา เราเขาจะได้ บริโภคเกลือไอโอดีนนะครับ ได้ ในปริมาณที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์ก็คือ หนึ่งวันต่อหนึ่งช้อนชา
ครับ
นะครับในรายละเอียด
ไม่เกินไม่เกินหนึ่งช้อน
ไม่เกินหนึ่งช้อนชา เพราะว่าในส่วนผสมจะมีโซเดียมที่อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะครับ ในรายละเอียดเรื่องของเอ่อการบริโภคเดี๋ยวคุยกับท่านอธิบดีได้นะครับ
อย่างอย่างอย่างที่ทราบนะครับทางด้านนี้เนี่ย ร่างกายควรได้รับในเรื่องของสารไอโอดีนนะครับให้เพียงพอนะครับทางด้านนี้เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่านอกจากอาหารทะเลตามปกตินะครับที่เรารู้จักกันทางด้านนี้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องเสริมเข้าไปก็คือเกลือเสริมไอโอดีนนะครับเพราะฉะนั้นเกลือเสริมไอโอดีนเนี่ยนะครับเราสามารถจัดเขาเรียกว่าซื้อหาได้นะครับโดยสังเกตจากในเรื่องของตัวซองเขาจะเขียนนะครับว่าเกลือเสริมไอโอดีนนะครับทางด้านนี้และที่สำคัญก็คือดูเลขสารระบบของของออ ยอนะครับประกอบด้วยก็จะเป็นเรื่องดีนอกจากนี้นะครับเกลือเสริมไอโอดีนเนี่ยแล้วเนี่ยก็ยังคงมีพวกน้ำปลาซอสปรุงรสนะครับหรือไม่ก็บะหมี่ เขาเรียกว่าสำเร็จรูปนะครับที่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยก็จะมีหลายผลิตภัณฑ์ตอนนี้เนี่ยได้เข้ามาร่วมดำเนินการในเรื่องของการเพิ่มสารไอโอดีนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากนะครับก็คือว่าในส่วนของหญิงตั้งครรภ์นะครับทางด้านนี้ก็คือว่าเวลาฝากครรภ์แล้วเนี่ยเขาจะมียาเม็ดเสริมธาตุไอโอดีนนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะต่อแม่นะครับแต่จะรวมไปถึงลูกเพราะนั้นต้องทานวันละเม็ดนะครับทางด้านนี้ให้ต่อเนื่องครับ